นี่ครับก็คือ วัดนาควัชรโสพลนะครับ ซึ่งเป็นวัดประจำจังหวัดกำแพงเพชรนะครับ แล้วในที่นี้เนี่ยวัดนี้ก็จะมีที่ที่สำคัญสำคัญก็คือเป็นโบราณสถานวัดช้างนะครับ ซึ่งมีอายุเจ็ดร้อยกว่าปีครับ ซึ่งสร้างตั้งแต่สมัยสุโขทัยนะครับ ไงเราไปดูกันเถอะนะครับ ไหนไม่รู้อ่ะ นี่คือธรรมชาติ เราดูต้นไทรอายุร้อยกว่าปีแล้วเนี่ย อ่าเนี่ยสำหรับโบราณสถานแห่งนี้นะครับก็จะมีอ่าเขตน้ำล้อมรอบเขาเรียกว่าอุทกสีมานะครับ ซึ่งเป็นลัทธิแบบลังกาวงนะครับ แล้วก็ซึ่งสมัยก่อนเนี่ยอาจจะคลองอาจจะไม่ใหญ่ขนาดนี้นะครับ เพราะว่าไอ สมัยก่อนขุดคลองเพื่อเป็นเขตแดนเฉยๆแต่ว่าที่มันเป็นคลองใหญ่ขนาดนี้เพราะว่าเขาเชื่อกันว่าข้างล่างครับมีเรือทองคำอยู่เขาก็เลยมาขุดทีนี้มันก็การขุดทำให้เป็นเป็นวงเป็นวงเป็นแหว่งทำให้มันทิวทัศน์ไม่สวยงามเขาก็เลยอาแก้ปัญหาโดยการทำเป็นคลองล้อมรอบเป็นคลองใหญ่เลยนะครับแล้วขอไป
แล้วด้านหลังด้านหลังนี่ด้วยหรือเปล่าคะ
ด้านหลังด้วยครับด้านหลังด้วยเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันเลยนะครับ
อ๋อ ค่ะแต่รู้สึกปลาเยอะนะคะ
เยอะครับ
ขอกล้องหน่อยครับ
ผมเก็บรูปได้ตามไปครับว่ารูปทางไหนได้
ถ่ายได้ใช่ไหมครับลูก
ถ่ายได้ครับถ่ายได้ครับ
ถ่ายได้ครับผม
ค่ะได้
ที่เธอเคยถามจำได้ไหม เรื่องราวความรักที่มีของเรา มันจะยังดี มันจะยืนยาว ไปอีกแค่ไหน ใครเล่าจะรู้วันพรุ่งนี้ มันอาจจะดีหรือร้ายก็ได้ สิ่งใดยืนยันถ้อยคำทำนาย ไม่มีใช่ไหม หวังว่าความรักเราจะไม่เปลี่ยนไป ผ่านวันดีๆผ่านวันร้องไห้ เจอเจออะไรก็มีเธออยู่ตรงนี้ ยังไงก็รักรักเธอได้ยิน
ครับสำหรับหลวงพ่อขาวนะครับอ่าที่เห็นในองค์องค์ปัจจุบันนี้ครับก็คือเป็นองค์ที่สร้างขึ้นใหม่นะครับ ส่วนองค์เดิมท่านเนี่ยเหลือเฉพาะเศียรซึ่งท่านได้เก็บไว้ที่อ่าพิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติกำแพงเพชรนะครับ ซึ่งองค์ที่เราเห็นปัจจุบันเนี่ยเป็นองค์ที่สร้างขึ้นมาใหม่นะครับอ่า
แล้วด้านหลังนี่คืออะไรเหรอคะ
ด้านหลังนี่คือเจดีย์ครับ
เข้าไปชมได้ไหมคะ
เข้าเข้าได้ครับเชิญทางนี้ครับ ดีนะครับซึ่งสมัยก่อนเนี่ยครับ ตรงที่นี้เนี่ยเขาไม่ได้สร้างเป็นวัดนะครับ เพราะว่าสมัยก่อนที่นี่คือที่ของอยู่ของช้างศึกครับของพระเจ้าทรงธรรมนะครับ ซึ่งต่อมาเนี่ยเมื่อท่านเสด็จราชการขึ้นที่เมืองสุโขทัยนะครับ เป็นเวลาเป็นหลายขวบเดือนนะครับ และทีนี้ช้างที่ท่านอยู่เลี้ยงไว้อยู่ที่เนี่ยเป็นนะครับ ก็เกิดแบบคล้ายๆแบบว่าน้อยใจที่ว่าพระมหากษัตริย์ไม่ทรงมาเหลียวแลครับ ก็เป็นทำให้ช้างที่เนี่ยล้มตายกันหมดไม่ยอมกินอาหารกินน้ำถึงล้มตายกันหมด และทีนี้เมื่อล้มตายปุ๊บเขาก็ได้ทำการเผาเผาช้างที่ตายทั้งหมดอยู่ที่นี่นะครับ ซึ่งเป็นที่เจดีย์ครอบอยู่นะครับ และทีนี้ก่อนที่จะมาสร้างวัดนี้ขึ้นมานะครับ ค่ะเขาได้เข้าเข้าทรงนะครับแล้วไปบอกพระเจ้าทรงธรรมว่าให้เขาถามว่าช้างที่เนี่ยที่เขาต้องการเนี่ยอยากได้อะไรเอออยากได้สวนดอกไม้หรือเปล่าแล้วเขาบอกไม่อยากได้ครับเขาก็เลยบอกว่าขอเป็นวัดก็เลยสร้างวัดขึ้นมาไอ้สร้างเป็นวัดนี่ครับที่ที่ของอ่าของที่เผาช้างนะครับ
แล้วแล้วช้างมีทั้งหมดกี่ตัวคะ
ช้างในที่นี้ก็คือรวมทั้งหมดเป็นอ่าสิบแปดเชือกนะครับ
กี่เชือกครับผม
ช้างที่เป็นเชือกนะครับอ่า
อ๋อสิบแปดเชือก
สิบแปดเชือกถ้าเป็นสังเกตว่าถ้าเป็นวัดที่วัดช้างอื่นนะครับจะมันมันจะเป็นช้างลักษณะที่เป็นตัวเล็กนะครับ แต่ที่นี่เป็นจะเป็นช้างใหญ่เพราะเป็นช้างศึกนะครับ
แล้วแล้วแล้วส่วนช้างเชือกที่ว่าคอหัวส่วนหัวเนี่ยหาย
อันนี้ก็คือเขาเล่ากันว่าสมัยก่อนในช้างที่นี่อ่า เวลาตอนเย็นๆนะครับ ก็จะมีคล้ายๆแบบมีชีวิตนะครับ เป็นช้างผีนะครับ ซึ่งออกอ่าไปกินไร่อ้อย กินอ้อยกินควบพืชพันธุ์ทางเกษตรของ
ครับ
ชาวบ้านนะครับ อันนี้เขาก็เลยมาเพื่อเพื่อป้องกันการที่ช้างบุกรุก
อ่า อย่างนั้นขอเดินดูรอบๆเจดีย์ก่อนนะคะ
ได้ครับครับ
ค่ะค่ะ อย่าลืมถ่ายรูปนะ
ที่เธอเคยถามจำได้ไหม เรื่องราวความรักที่มีของเรา มันจะยังดี มันจะยืนยาว ไปอีกแค่ไหน
ค่ะแล้วไม่ทราบว่าจะมีสถานที่ท่องเที่ยวที่เกี่ยวกับธรรมชาติในจังหวัดกำแพงเพชรอีกไหมคะ
ใครเล่า
อ๋อมีครับที่น้ำตกคลองน้ำไหลคลองลานนะครับ
ไกลไหมคะ
อ๋อก็ไม่ไกลเท่าไหร่ประมาณสามสิบกว่ากิโลครับ
พาไปหน่อยนะ
อ๋อ ตามนะครับ
โอเคค่ะ
Sixteen ballin' like them boys in Menudo. Only difference is our cribs in the hood. We got them jumping out the pool like they all from Rio. They say we dance like the Jacksons, all we missing is Tito.
ขอบคุณค่ะ ถึงแล้วใช่ไหมคะที่นี่ อ๋อ ไม่ทราบว่าช่วงไหนเขามาเที่ยวกันเยอะที่สุดคะ
ก็จะเป็นช่วงเดือนเมษาครับอ่าตั้งแต่มีนาเมษา
อืม
อ๋อ
จะมีคนเที่ยวเยอะ
แล้วแล้วอย่างที่เรา อ่าเสียค่าเข้าเมื่อกี้แล้วช่วงเทศกาลเนี้ยเขาจะคิดค่าบริการ ในการเข้าชมเพิ่มไหมหรือว่าจะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ถ้าเป็นช่วงเทศกาลอย่างเช่นสงกรานต์นี่ก็ อ่า ไม่แน่ใจว่ามีเก็บหรือเปล่านะครับแต่ส่วนมากก็จะเก็บ ค่ารถแต่ไม่ได้เก็บค่าคนเก็บค่ายานพาหนะเข้ามา ครับ
อ๋อค่ะ
เอ่อแล้วอย่างเมื่อกี้เราเสียหกสิบบาทนี่ คือเป็นราคาปกติเหรอครับ
เป็นราคาที่ไม่ปกติครับราคาปกติถ้าเราเป็นถ้าเราไม่ใช่มาในค่าของนักศึกษานะครับถ้าเรามาในค่าของคนธรรมดาก็จะเป็นจากหกสิบเราต้องเสียเป็นคนละ
อืม
ตกหัวละคนละแปดสิบบาทอย่างเงี้ยครับ
อ๋อ หกสิบบาท
อ่า
อ๋อแล้วเราไม่ทราบว่าพี่คิวนี่มาเที่ยวบ่อยไหมคะ
ก็ไม่ค่อยบ่อยเท่าไหร่ครับ
อ๋อ ขอบคุณนะคะที่เอ่อพาเรามา อ่าชมทั้งประวัติศาสตร์ของจังหวัดกำแพงเพชร
อืมครับ
คือวัดวัดประจำจังหวัดใช่ไหมคะแล้วก็มาเที่ยวที่สถานที่ท่องเที่ยวที่อ่าคนมาเที่ยวเยอะที่สุด
ครับ
แล้วก็ต้องขอบคุณพี่คิวด้วยที่มาเป็นอ่าไกด์นำทางให้พวกเราวันนี้พวกเราสนุกมากเลยค่ะ
ครับ
ครับ
ขอบคุณมาก
ครับก็ขอบคุณเหมือนกันนะครับ
ครับขอบคุณ
เอ่อมีโอกาสหน้าเดี๋ยวมีที่อื่นอีกไหมครับที่ที่เที่ยวของกำแพงเพชร
อ๋อมีหลายที่ครับอ่าแต่ว่านี่คงไปไม่ทันนะครับ
อ๋อ ไปไม่ทันเพราะ
เพราะมันเย็นแล้วนะครับ
วันนี้เราก็มีโปรเจกต์มาแค่วันเดียวอะครับ
ครับ
ก็ถ้าโอกาสหน้าจะรบกวนพี่คิวมาอีกรอบนะครับ
ครับผม
โอเคครับผม
เดี๋ยวเดี๋ยวเราได้ร่วมงานกันอีกนะคะ
ครับ
ค่ะค่ะขอบคุณค่ะ
คิดไม่ถึงว่าจะได้เจอเธอกับฉันแค่เพียงสองคนเหมือนโชคชะตาเล่นกลให้เรามาพบกัน
ป้าแตนคะพี่ชื่ออะไรอะจะได้
ในวันที่คิดถึงเธอและเธอนั้นก็คิดถึงกัน ใจเธอกับฉันตรงกันในวันที่บังเอิญลมอะไรที่พัดพาเธอมาเจอฉัน
คิวออกไปไกลๆออกนอกกล้องเลยอ่ะ
ว่าลมนั้นอย่าเพิ่งพัดจะผ่านไป หากว่าเธอไม่รีบร้อน แค่อยู่กับฉันก่อน จะได้ไหม อยู่กับฉันนานๆนะนะ อย่าเพิ่งรีบไปเลยนะนะ ใจฉันยังไม่มีธุระ